นายฮ้อยทมิฬ บทที่สอง เจ้าที่ทุ่งกุลาอาละวาด ดวงตะวันอยู่ตรงยอดไม้ทางท้องทุ่งตะวันตก สีโหกับพวกเดินกลับมาอย่างรีบเร่ง ทีนี้สีโหหน้าแจ่มขึ้นบ้าง พอมาถึงก็ส่งเงินให้นายฮ้อยพลางว่าขายได้สองร้อยบาท นายฮ้อยรับเอาแล้วหัวเราะแหะแหะสีโหจึงพูดขึ้นอีกว่าสาวคนที่ใส่ตุ่มหูทองถามหาหัวหน้าอยู่นะ นายฮ้อยหัวเราะขึ้นแทนคำตอบแล้วพูดดังๆว่า บักสีโหเอ้ย เจ้าสิมาขายคุ้ยหรือจะมาจีบสาวกันแน่วะพ่อเห็นสาวสาวเป็นลืมคุ้ยเสียทุกที่ไปถึงเมืองล่างนี้สงสัยเงินขาคุ้ยมันคงเกลี้ยงปานหมาเลียใบตองแน่ๆ เอาบอกกันต่อๆไปเดี๋ยวนี้ว่าให้ตอนคุ้ยไปกินน้ำในหนองได้แล้ว หนุ่มคนหนึ่งพูดดังๆว่าไส้โยทีนี้กู้สิได้นอนให้มันหายปวดกระดูกจักเถื่อ แล้วหนุ่มผู้นั้นก็ลอยลิ้วหายไปกับสายลมที่เฉยฉิวมาเบาๆสักครู่ก็มีเสียงลำเต้ยของสาวทางบ่อน้ำลอยมาเจ้าเจ้าทำให้หนุ่มสีโหยืนฟังเหมือนคนไม่มีหัวใจ ครั้นเสียงลำเต้ยของสาวนั้นจบลงนายฮ้อยเคนก็พูดขึ้นด้วยเสียงดังกังวานว่าเอาละบัดนี้พาควายไปกินน้ำแล้วกลับมาจัดทัพเข้านอนกัน ต่อจากนั้นเสียงคนกับเสียงควายก็ดังขึ้นอึ่งคะนึงราวกับว่าควายฝูงนั้นจะรู้ภาษาคนพอมีเสียงตะโกนว่าพาควายไปลงหนองมันก็ดุ่มเดินไปทางหนองน้ำอย่างรีบเร่งครั้นถึงริมหนองน้ำมันก็แยกย้ายกันไปรอบๆแล้วดูดดื่มน้ำกินอย่างดื่มด่ำเมื่อตัวหัวหน้าหมู่ลุยลงไปมุดน้ำอยู่ฟู่ๆตัวอื่นๆก็ลุยตามลงไปขณะนี้ดวงตะวันกำลังจะตกดินกว่าพวกมันจะถูกต้อนขึ้นจากความชุ่มฉ่ำความมืดสลัวก็คืบคลานเข้ามาครั้นไปถึงที่เก่าเจ้าของของมันก็เตรียมตัวตอกหลักล่ามอย่างขมีขมันหลักล่ามควายนี้ทำด้วยไม้ไผ่แข็งซึ่งทุกคนจะสะพายไว้บนบ่าเวลาตอกลงดินก็ต้องยึดเอาเสาไม้สูงสูง ที่นายฮ้อยปักไว้เป็นจุดกลางและจะต้องตอกให้ห่างกันประมาณสามวาโดยตอกจากเสาไม้ออกไปเป็นแถวๆเมื่อมองจากที่สูงจะเห็นคล้ายวงกลมใหญ่ถูกเส้นแบ่งออกเป็นแปดเส้นหลักสุดท้ายหรือที่ล่ามควายตัวสุดท้ายและที่นอนของเจ้าของควายแต่ละหมู่ที่จะต้องผลัดกันอยู่ยามไปจนถึงสว่างเมื่อเสียงตอกหลักควายเงียบลงนายฮ้อยเคนก็ขี่ม้าวนตรวจตราไปรอบๆขณะม้าย่องเหยาะไปเรื่อยๆก็ตะโกนสั่งลูกน้องให้หาฟืนมาสุมไฟและหุงหาอาหารสู่กันกิน ชาวบ้านสิเอาเนื้อควายมาให้พวกเฮาน่ะ เสียงหนึ่งตะโกนไปว่าชาวบ้านที่ซื้อควายตายของสีโหจะเอาเนื้อมาให้ บอกเอาคนไหนห้ามออกคนนอกห้ามเข้า นายฮ้อยพูดเสียงห้วนๆ เนื้ออีเก้งในเกวียนเสบียงล่ะ เสียงหนึ่งถามถึงเนื้ออีเก้งที่ได้มาเมื่อวานนายฮ้อยบอกว่ามันหมดไปแล้วค่ำนี้ให้พากันกินปลาแดกปลาร้าไปก่อนหรือใครจะไปไล่จับนกหรือกระต่ายในทุ่งมาทำกินก็ตามใจแต่อย่าไปนานนักนายฮ้อยควบม้าวนไปเรื่อยๆเมื่อไปถึงหมู่ที่ทิดแสงเป็นหัวหน้าก็หยุดม้าหัวเราะขึ้นห้าห้าเพราะทิดแสงบอกว่าที่นอนพวกแกมีแต่รังมดคันไฟทั้งนั้นนายฮ้อยพูดว่าถ้าไม่มีปัญญาจะไล่มดหนีก็ให้มดคาบไปกินเสียสิ แล้วควบม้าไปตรวจตราในหมู่อื่นๆหมู่ที่ว่านี้มีจำนวนห้าคนซึ่งเรียกกันว่าพาข้าวหรือแต่ละหมู่หรือพาข้าวจะต้องหุงกินกันเองของกินกับข้าวนั้นแล้วแต่ใครจะหามาได้แต่ข้าวสารและพริกเกลือให้ไปเบิกเอาที่เกวียนเสบียงและคนในหมู่หนึ่งหนึ่งก็คือเจ้าของควายที่รับเข้ามาขายบ้างของตัวเองบ้างโดยเจ้าของควายจะตีราคาแน่นอนมาแล้วถ้าขายได้เกินนั้นก็เป็นของผู้รับมาขายทั้งหมดและในหมู่หนึ่งจะมีหัวหน้าคนหนึ่งซึ่งนายฮ้อยเป็นผู้แต่งตั้งแต่การงานและการอยู่เวรยามจะต้องทำเหมือนกันหมดขณะนี้หมู่ของทิดแสงวุ่นวายกว่าทุกหมู่เพราะพากันจุดไฟไล่มดอยู่อุตลุดกว่าจะไล่มดหมดหมู่อื่นๆก็แบกฟืนมาโยนลงเพ่งพางแล้วจึงแยกย้ายกันไปหาฟืนมาก่อไฟกันอย่างรีบด่วนส่วนหมู่ของหนุ่มสีโหค่ำนี้ดูเหมือนจะพูดจากันเบาๆกว่าทุกวันที่ผ่านมาเพราะทุกคนพากันหดหู่ที่สีโหเสียควายไปหนึ่งตัว ควายตัวนั้นเขาตีราคามาห้าร้อยแม่นบอ ทิศสุบินถามสีโห อือกูกะว่าสิขายได้พันบาทสีโหพูดเสียงอ่อยๆแต่ก็ยังดีที่มึงมีเหลืออยู่อีกแปดโต ทิศสุบินพูดว่ายังดีที่สีโหมีควายอยู่อีกแปดตัว แต่กูก็เสียดายมันหลาย ทิศสุบินพูดอีกว่าอย่าทำเป็นคนเศร้าโศกนักเลยเพราะไหนๆมันก็เป็นไปแล้วควรทำกำลังใจไว้ให้ดีเพราะกว่าจะขายควายหมดก็ตกเข้าถึง สามถึงสี่ เดือนและยังไม่รู้ว่าจะมีภัยพิบัติอะไรบ้างอีกอย่างหนึ่งกฎของนายฮ้อยนั้นวางไว้ว่า ถ้าควายหายหรือถูกลักถูกปล้นทุกคนในหมู่จึงจะช่วยกันออกค่าควายตัวนั้น แต่ถ้ามันชนกันตายหรือเจ็บป่วยตายเพื่อนในหมู่ไม่ต้องช่วยเสีย ซึ่งสีโหก็รู้ดีอยู่แล้ว สีโหกำลังจะอ้าปากพูดเพราะทิดจันทามาโยนฟืนลงดังโครม ทิดสุบินถามไปว่า โหบักจันทาเอ้ย มึงได้อีหยังมากิน ได้ผักหวานมากำมือเดียวกูสิต้มกินกับแจ่วปลาแดก ทิดจันทาบอกดวงตะวันตกดินไปแล้วเมื่อครู่แสงไฟในกองรอบๆฝูงควายเริ่มลุกขึ้นโชติช่วงพร้อมกับเสียงทำของกินดังระงมไปทั่วทุ่งทิดสุบินกับสีโหพากันทำของกินอย่างขมีขมันสีโหกำลังเป่าไฟหม้อนึ่งข้าวอยู่ฟู่ฟู่ ทิศสุบินสับปลาร้าอยู่ในเขียงโป๊กโป๊กคนหนึ่งพูดไปว่าจะลาบปลาร้าละก็สับพริกตะไคร้ให้ละเอียดหน่อยเพราะฝีมือทิศสุบินทำลาบปลาร้าวันก่อนพากันท้องผูกไปตามๆกันทิศสุบินเถียงขึ้นว่าเหตุที่ท้องผูกไม่ใช่สับปลาร้าไม่แหลกแต่เป็นเพราะพากันกินแต่ยอดเสม็ดกับแจ่วถึงสองวันนั่นแหละ เมื่อของกินถูกตักใส่ถ้วยและใบตองที่ปู บักสีโหก็เรียกเพื่อนๆไปนั่งลงทิศสุบินพูดว่านายฮ้อยคนสั่งให้เส้นสวงเจ้าพ่อทุ่งกุลาก่อนไม่ใช่หรือ แล้วไปจัดแจงหยิบของกินใส่ในใบตองยกไปวางไว้ห่างๆทิศสุบินพึมพำอยู่ครู่หนึ่งจึงกลับมาชวนเพื่อนลงมือกินเสียงจุบจับ เป็นอย่างไรบักสีโหฝาดลาบปลาแดกกับยอดผักสะเม็ด เสียงจากหมู่หนึ่งตะโกนถามสีโห แสบอีหลีกูสมมุติลาบปลาแดกเป็นลาบควายกูน่ะ กูก็คือกันนั่นแหละกินผักหลายๆคือควายมันจึงสิมีแห้งไปหอดเมืองบางกอก เสียงนั้นบอกสีโหสีโหพึมพำขึ้นว่าถูกตามที่มันว่าเพราะควายมันกินแต่หญ้าแต่ใบไม้มันจึงมีแรงมากถ้าเรากินแต่ผักแบบนี้ไปทุกวันถึงเมืองบางกอกคงไม่ล้าแน่ๆ เหม็นบอบักเสียสุบิน สีโหถามทิศสุบินที่เป็นเพื่อนรักกัน อือ ทิศสุบินว่าแล้วม้วนยอดผักเสม็ดที่มีรสเปรี้ยวปนฝาดจิ้มแจ่วปลาส่งเข้าปากเขียวจุบๆเพื่อนในหมู่ของสีโหสี่คนอิ่มแล้วแต่สีโหยังนั่งขัดสมาธิกินไปเรื่อยๆพลันนั้นนายฮ้อยเคนกับผู้ช่วยก็เดินมายืนใกล้ๆถามสีโหดังๆว่าพวกเกวียนเสบียงฟ้องว่าสีโหแย่งปลาร้ามามากกว่ากำหนดใช่ไหมสีโหรับว่าใช่เพราะจะเอามาทำลาบกินตามที่เห็นเห็นนี่แหละนายฮ้อยถามว่าจะกินหมดไหมล่ะเห็นมันเหลืออยู่ในใบตองนั้นมากนักนี่สีโหก็บอกว่าเหลือไว้จะได้กินกับข้าวยามเดินทางตอนเช้านั่นแหละนายฮ้อยพูดว่าเก่งมากที่มีปฏิภาณดีแต่ทีหลังอย่าเบิกมาเกินสามตัวแล้วนายฮ้อยก็เดินไปทางอื่นครู่ใหญ่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นทางหมู่ใกล้ๆหนองน้ำแล้วทุกคนก็ลุกขึ้นยืนในท่าเตรียมพร้อมแต่ไม่นานนักทุกคนก็บ่นขึ้นพึมพำเพราะมีเสียงพูดต่อๆมาว่านายฮ้อยยิงขู่ไอ้หนุ่มคนชื่อมืดที่ลักหนีไปงมหอยนั่นเองครั้นมีเสียงตะโกนมาว่าให้หัวหน้าแต่ละหมู่ไปพบนายฮ้อยเดี๋ยวนี้ผู้ที่เป็นหัวหน้าก็วิ่งไปเสียงบึบๆมาถูกหมู่แล้วบอรายงานโตเบิง นายฮ้อยถามว่าหัวหน้าหมู่หรือหัวหน้าพาเข้ามาครบหรือไม่และให้รายงานตัวทีละคน แล้วเสียงรายงานก็ดังขึ้นเป็นลำดับว่า คอยทิศแสงหัวหน้าพาเข่าหมู่ที่หนึ่ง คอยทิศสุบินหัวหน้าพาเข่าหมู่ที่สอง คอยทิศจันท่าหัวหน้าพาเข่าหมู่ที่สาม คอยนายเข่งหัวหน้าพาเข่าหมู่ที่สี่ คอยนายบุญเพ่งหัวหน้าพาเข่าหมู่ที่ห้า คอยจานเมาหัวหน้าพาเข้าหมู่ที่หก คอยนายท่องแก้วหัวหน้าพาเข้าหมู่ที่เจ็ด คอยนายเขียวหัวหน้าพาเข้าหมู่ที่แปด หัวหน้าหมู่รายงานครบทุกคนนายฮ้อยก็พูดขึ้นว่าลุงเข่งกับลุงเขียวหัวหน้าหมู่ที่สี่หมู่ที่แปดนั้นไม่ต้องพูดข่อยก็ได้อายุสี่สิบกว่ามากกว่านายฮ้อยหลายปียามพูดกันให้พูดว่ากูมึงก็ได้ เพราะมันเป็นแบบบ้านเราชาวอีสานดีลุงเขียวพูดขึ้นทันทีว่าเข้าใจละแต่ยามรายงานตัวต้องพูดให้มันงามๆทันสมัยหน่อยเพราะแกเป็นพลทหารมาแล้วนี่แล้วทุกคนจึงตบมือขึ้นผัวๆด้วยความชอบใจนายฮ้อยพูดว่าที่เรียกมานี่ไม่ใช่เรียกมาด่าแต่อยากจะเตือนอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยเท่านั้นคือว่าไอ้หนุ่มมืดลูกน้องนายบุญเพ็งนี้ลักหนีไปงมหอยยามกินข้าวซึ่งเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งเพราะยามกินข้าวนั้นพวกโจรมักถือโอกาสมาปล้นควายและวัวเทียมเกวียนจึงสั่งว่าให้อยู่พร้อมๆกันอีกอย่างหนึ่งยามกินข้าวก็ต้องหันหน้าออกไปข้างนอกด้วยความระมัดระวัง แต่นายมืดผู้นี้ยังฝ่าฝืนอยู่จะว่าอย่างไรก็ว่ามาข่อยกินแต่ปลาแดกอยากกินต้มหอยโข่งน่ะ ไอ้มืดว่าเสียงเบาๆได้มาหลายปานใดล่ะผู้ช่วยนายฮ้อยถามขึ้น ได้สองกำมือแต่พ่อได้ยินเสียงปืนเลยโยนหอยแล้วแล่นมานี่แหละ นายฮ้อยบอกว่ายังดีนะที่มีคนบอกเสียก่อนไม่งั้นขากลับคงจะโดนลูกหน้าไม้จุ่มยางน่องตายเหมือนกิ้งก่าถูกย่างไฟแน่ๆไอ้หนุ่มมืดก็พูดเสียงสั่นๆว่าต่อไปจะไม่มีลักหนีแบบนี้อีก ควรลงโทษบอ นายฮ้อยขอเสียง ลงโลดให้มันอยู่ย่ามไปห่อนฝ่าแจ้งจางปาง บุญเพ็งหัวหน้าหมู่ห้าว่า บ่ดีให้มันอยู่ย่ามผู้เดียวมันก็นั่งหลับลิ่งพวกโจรมาเอาควายไปสำบายหลาย นายฮ้อยค้าน มันบ่เคยมีผิดยกโทษยกไพ่ให้มันสักเทือ ตกลงข่อยก็มีความเห็นคืออาจารย์เมา นายฮ้อยว่าเท่านั้นก็มีเสียงตบมือขึ้นกราวก้องนายฮ้อยพูดอีกว่าจารย์เมาคนนี้มีความคิดรอบคอบสมกับบวชมาได้เป็นจารย์เพราะจารย์นั้นแม้จะเป็นตำแหน่งที่ชาวบ้านตั้งให้ก็เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติเพราะกว่าชาวบ้านจะรดน้ำให้เป็นจารย์ครูเขาต้องดูความประพฤติว่าดีพอ หนุ่มสีโหสวนขึ้นกลางปล้องว่า จารย์กับทิศมาต่างกันแบบไหนล่ะหัวนา นายฮ้อยหัวเราะแหะแหะพูดว่าถึงสีโหจะแกล้งลองภูมิก็จะอธิบายให้ฟังคือว่าอาจารย์นั้นคือพระภิกษุที่ชาวบ้านมีใจศรัทธารดน้ำให้หนึ่งครั้งพร้อมกับถวายข้าวของต่างๆเมื่อสึกมาก็เรียกว่าจารย์แต่ถ้าใครถูกชาวบ้านรดน้ำให้สองครั้งขึ้นไปก็เรียกว่าจารย์ครูชาและเมื่อลาสิกขาออกมาชาวบ้านก็จะเรียกว่าจารย์ครูส่วนพระภิกษุที่ไม่ได้รดน้ำสึกออกมาเขาเรียกว่าทิดเช่นทิดสุบินทิดจันทาและทิดแสงเป็นต้น ส่วนบักสีโหนี่บ่ได้บวชกับเขาจักเทื่อเขาก็เลยเอิ้นว่าบักสีโห นายฮ้อยว่า ข่อยสิบวชย่ำขายคุ้ยหมดกลับบ้าน สีโหว่าเบาๆ บักบุญเพ่งอีกคนก็บ่ได้บวชให้ไปอยู่ในหมู่เดียวกันสิไปบ่ นายฮ้อยถามหนุ่มบุญเพ่ง ข่อยบ่ไปดอกบักสีโหมันบาบาบ่เต็มคนข่อยยันมันฟันหัวเอา บุญเพ่งขอตัวนายฮ้อยพูดอีกว่าต่อไปนี้จะได้กลับไปนอนและแบ่งเวรยามเฝ้าทับกันขอถามอีกเป็นข้อสุดท้ายว่ามีควายของใครเจ็บป่วยไหมมีเสียงพูดขึ้นพร้อมๆกันว่าบ่มี นายฮ้อยกำชับอีกว่าเวรยามนั้นอย่าหลับเด็ดขาดยิ่งถึงทุ่งสำริดในเขตอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาที่จะมาถึงในวันสองวันนี้มีโจรและขโมยชุมเหลือเกิน ตอนนี้จึงขอให้ยามหัดเป็นคนหูไวตาไวไว้ให้ดีแล้วนายฮ้อยก็ชวนผู้ช่วยทั้งสองเดินตรวจตราต่อไป ความเงียบงันเริ่มครอบคลุมไปทั่วบริเวณทุ่งยิ่งตกดึกลมเย็นยิ่งกระหน่ำมาเสียงหวือหวือนานๆจะมีเสียงนกตีเหล็กร้องขึ้นจุงจุงแล้วบินผ่านหัวไป ทำให้พวกที่นอนอยู่วิเวกวังเวงใจยิ่งนักถึงยามนี้ไม่มียุงริ้นชุมมันก็พอมีมากัดควายให้สะบัดเกราะดังโกรงโกรงบางครั้งก็มีเสียงกระดึงวัวเทียมเกวียนขึ้นโหนงโหนงยามเฝ้าเหตุนั้นต่างก็มองซ้ายขวาไปข้างหน้าอย่างระวังระไวบางทีก็หันมาดูเพื่อนที่นอนอยู่บนใบไม้และกองหญ้าแห้งด้วยใจหดหู่บางคนนอนขดเอามือซุกต้นขากรนครอกครอกแต่หมอนหนุนนั้นส่วนมากก็เป็นถุงใส่ผ้าและว่านยารักษาโรคต่างๆใครที่ชอบหนุนหัวสูงๆก็ไปหาขอนไม้มารองแล้วก็นอนหลับปุ๋ยไปเหมือนกัน แต่บางคืนขณะนอนฝันถึงลูกและเมียมีเสียงควายขวิดกันเป้งป้างก็ต้องรีบลุกขึ้นไปช่วยกันแยกมันออกก็เคยมีขณะนี้เป็นเวลาสองยามกว่าๆทั้งควายทั้งคนกำลังอยู่ในความเงียบงันส่วนนายฮ้อยนั้นจะไปนอนแห่งใดไม่มีใครรู้ได้ถ้าใครถามว่าทำไมไม่นอนบนเกวียนหรือนอนให้เป็นที่ล่ะนายฮ้อยหนุ่มใหญ่ใจกล้าก็จะบอกทันทีว่าถ้าพวกโจรมาจับตัวหัวหน้าไปแลกกับฝูงควายแล้วพวกเราไม่ไปเป็นโจรกันหมดหรือนั่นละคือคำตอบของนายฮ้อยหนุ่มบุญเพ็งหัวหน้าพาข้าวหมู่ที่ห้ากำลังอยู่ยามและจับรองเท้าสานทำด้วยหนังควายแห้งขึ้นมาพินิจดูพึมพำขึ้นด้วยคนเดียวว่าขายควายหมดนี่กูจะเข้าเมืองบางกอกซื้อเกือกหนังมาใส่ไปบ้านสักครู่ก็มีเสียงคนร้องขึ้นด้วยเสียงสั่นระรัวว่า อืออือเออเออ อุ้ยพวกโจรบุกเข้ามาค่ะพวกเฮ้าแล้วหมู่ฝูงเอ๋ยบุญเพ็งร้องขึ้นและถือดาบแกว่งอยู่วืดวืดเสียงเกราะทางเกวียนเสบียงรัวขึ้นเสียงวิ่งบึบบับก็ตรงมาทางหมู่ของทิศสุบิน เมื่อบุญเพ็งเห็นพวกมาออกันอยู่ที่หมู่ทิศสุบินจึงถือดาบวิ่งไป ไผฮ้องขึ้นว่าโจรมาฆ่าพวกเฮานายฮ้อยถามดังๆบักบุญเพ่งนะนายฮ้อยเสียงหนึ่งบอกเป็นหยังจังเฮ็ดหมาหมา นายฮ้อยถามบุญเพ็ง ห้วยก็ข่อยได้ยินว่าฆ่ามันให้ตายนี่ บุญเพ็งเถียง บักขี้ครอกเอ้ยบักสีโหไหลซื่อๆนายฮ้อยด่าบุญเพ็งและบอกว่าสีโหละเมอต่างหากเสียดายเด้ข่อยกุดว่าสิได้เข้าสงครามกับพวกโจร บุญเพ็งว่านายฮ้อยพูดว่าคนอย่างบุญเพ็งนะหรือ จะได้ทำสงครามกับพวกโจรแต่คนนอนละเมอหรือเสียงควายกรนยังไม่รู้เรื่องบุญเพ็งพูดว่าถ้าอย่างนั้นขอรับผิดว่าโง่และขอแก้ตัวใหม่นายฮ้อยสำทับขึ้นว่าหยุดอย่าพร่ำนัก บุญเพ็งเงียบเสียงทันที แล้วนายฮ้อยหันไปถามสีโหว่าแกล้งละเมอหรือเป็นอย่างนั้นจริงๆสีโหก็พูดขึ้นสุดเสียงว่า หูข่อยสิเว้าซื่อๆให้ฟังเดี๋ยวนี้ว่ามีผู้เฒ่าผมยาวคือคนกุลามาบีบคอข่อยแล้วว่าว่าฆ่ามันให้ตาย สีโหว่าเท่านั้นทุกคนก็นิ่งเงียบฝ่ายนายหอยเคนก็ก้มหน้าเดินวนไปวนมาใช้ความคิดพลันนั้นก็มีเสียงหมาหอนลอยมากับสายลมเบาเป็นห่วงๆแล้วหายไปทำเอาทุกคนกระสับกระส่ายไปตามๆกัน นั่นนั่นผีกุล่าสิมาอีกแล้ว สีโหว่าสั่นๆพลางขยับเข้าไปใกล้กองไฟเศร้าเศร้ามึงอย่าเว้าว่าแม่นผีดอกหมาจิ้งจอกหอนน่ะ ผู้ช่วยนายฮ้อยให้ความเห็นนายฮ้อยงึกคองึกงึกแล้วพูดว่าหมาจิ้งจอกหอนมานั้นเชื่อตามผู้ช่วยถึกและไอ้สีโหละเมอก็เชื่ออีกเพราะลืมข้อเนื้อควายตัวที่ขายให้ชาวบ้านมาเซ่นสรวงเจ้าที่กุลาร้องไห้เรื่องนี้ขอรับผิดว่าลืมจริงๆแต่ต่อไปนี้จะไม่มีใครละเมออีกขอให้นอนพักกันตามสบายว่าเท่านั้นก็ล้วงข้าวสารในย่ามขึ้นมาเสกพรูดพรูดแล้วหว่านไปข้างนอกเสียงซ่าซ่าพูดว่าเชื่อเถอะพากันกลับเข้าไปนอนได้แล้วเดินหายไปไม่พูดสักคำเมื่อนายฮ้อยหายไปทิศสุบินก็ถามสีโหว่าแกล้งทำหรือเป็นจริงสีโหก็ร้องขึ้นว่า ห้วยกะผีมาอำกูอีหลีหนี ทำให้หมู่ของพวกทิดจันทาขนลุกขนชันไปตามๆกันหนุ่มบุญเพ็งพูดขึ้นดังๆการตั้งเรียงแถวแปดแถวแบบนี้ถ้าจะไม่ถูกตำราเสียแล้วมีเสียงพูดมาว่าถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้จะต้องบอกนายฮ้อยให้ตั้งทัพแบบใหม่ตามตำราบุญเพ็งทำให้บุญเพ็งนอนขดลงทันที